สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมดีค่ะดีจ้าดีจ้าดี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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม City U กันในอีกครั้งและในอีกหลาย ๆ ครั้งนะคะ วันนี้ <coughs> วันนี้คือวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าห้าเจ็ด อ่ะ วันนี้มีอะไรกันเอ่ย อยากรู้กดเข้าไปดูในแฟนเพจ City U เลยค่ะ <coughs> วันนี้ เลื่อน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  อ่า มาดูตรงนี้ก่อนนะ อืม เดี๋ยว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 อ่ะ เอาเริ่มจากตรงนี้ละกัน คือวันนี้ <coughs> มีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ตั้งแต่บ่ายหนึ่งถึงหกโมง แล้วคือเหมือนจะปิด อ่า เวลามันไม่พอก็เลยปิดเพิ่มไปถึงสองทุ่ม และตอนนี้ก็สามารถเปิดเล่นได้แล้ว เพราะตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว ที่ จี เอ็ม ต้องปิดปรับปรุงนั้นเห็นใจ จี เอ็ม เขาหน่อยนะ คือเขาทำระบบย้าย world ให้พวกเราค่ะคุณผู้ชม ระบบย้าย world นี่ระบบย้าย world ย้าย world คืออะไร ย้าย world คือการย้ายจาก world หนึ่งไปอีก world หนึ่ง หลายๆคนรอคอยมานานมาก อยากย้ายไปอยู่กับเพื่อน อยากย้ายเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้มันไม่ดี อยากย้ายไปอยู่เซิร์ฟนี้คนมันเยอะกว่า อะไรก็แล้วแต่นะ ก็การย้าย world มีความเสี่ยงนะคะ ผู้ย้ายควรคิดให้ดีก่อนทำการย้ายนะ ก็อันดับแรกมาศึกษาตรงนี้ก่อนนะคะ ระบบย้าย world นะคะ เข้ามาในเพจ City U เลย จี เอ็ม เขาโพสต์ไว้ให้แล้วนะ แนะนำระบบย้าย world กดคลิกเข้าไปค่ะ <coughs> อ่า City U World Transfer Service แนะนำระบบย้าย World นะคะ ระบบย้าย World ระบบที่จะทำให้ผู้เล่นสามารถย้าย World เพื่อไปสู่โลกใบใหม่ ได้พบเพื่อนใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ กับผู้เล่นที่อยู่ใน World อื่นๆ โดยเกม City U จะมี World ทั้งหมดสาม World ดังนี้ อย่างที่ทุกคนรู้คือ Panda แมวน้อยหมีใหญ่ Panda ภาษาอังกฤษคือ Panda P A N D A แมวน้อย Cat C A T และ World หมีใหญ่ World Bear B E A R นั่นเองนะคะ โดยผู้เล่นสามารถย้าย World ได้ฟรีหนึ่งครั้ง คือครั้งแรกฟรีเนี่ยในการย้ายครั้งแรก ถ้าต้องการจะย้ายในครั้งต่อไป ผู้เล่นจะต้องเสียค่าธรรมเนียม สามร้อย บาทในการย้าย World สามร้อย บาทหรือ สามร้อย โกนั่นเองนะคะ เสียทองทั้งหมด สามร้อย นะคะ ข้อควรรู้ก่อนการย้าย World เมื่อผู้เล่นย้าย World ไปแล้ว สิ่งใดที่ยังหายไป สิ่งใดที่ยังอยู่ผู้เล่นควรทราบก่อนการตัดสินใจดังนี้ หนึ่ง เมื่อย้าย World ไปแล้ว ไอเทมในตัวละครอยู่ครบทุกชิ้น เลเวลตัวละครยังอยู่เท่าเดิม โทเค็นที่มีอยู่ในตัวละครยังอยู่ครบทุกชิ้น ไอเทมในบ้านอยู่ครบทุกชิ้นและทุกๆชั้น quest ที่ทำค้างเอาไว้อยู่ครบทุก quest quest ที่ทำเสร็จไปแล้วอยู่ครบทุก quest รายชื่อเพื่อนหายไปทั้งหมดทุกคน ไอเทมในโกดังฝากของอยู่ครบทุกชิ้น สัตว์เลี้ยงที่เรียกออกมายังอยู่เหมือนเดิม เบ็ดตกปลาที่ขุดแร่ยังอยู่เหมือนเดิม สถานะการมั่นยังอยู่เหมือนเดิม เอ๊ะ สถานะการมั่น ทำไมยังอยู่เหมือนเดิม อ่ะเอาเป็นว่าข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะ งงๆสถานการณ์มันมันน่าจะหายไม่ใช่เหรอ อะไรวะ เออช่างเถอะโอเคคะแนนมินิเกมหายไปทั้งหมดของขวัญที่ได้รับใน inbox หายไปทั้งหมด นะไอเทมในตัวละครคืออะไรไอเทมในตัวละครนี่ไงคือไอเทมพวกนี้ยังอยู่ครบทุกชิ้นนะคะไม่หายไปไหนเลยแม้แต่นิดเดียวเรื่องตัวละครตรงนี้หกสิบสองยังไงหกสิบสองอย่างนั้นโทเค็นที่มีในตัวละครอ่ะกดดูตรงอาชีพตรงนี้นี่โทเค็นยังอยู่ครบไม่เสียหลายไปไหนนะคะไอเทมในบ้านยังอยู่ครบทุกชิ้นและทุกทุกชั้น อ่ะมาบ้านหน่อยไม่ได้มานานแล้ว <coughs> อ่ะปล่อยโหลดไปนะ แล้วก็ ร้ายขยะเต็มบ้านอ่ะเนี่ยของในบ้านพวกนี้ยังอยู่ครบทุกชิ้นครบทุกชั้นนะคะโดยเฉพาะขยะนี่อยู่ไม่ไปไหนเลยนะคะรักดันมาก อ่ะทำความสะอาดทำความสะอาดโอเคแล้วก็อะไรอีกว่า quest ทำค้างไว้ครบทุก quest quest ที่ทำเสร็จไปแล้วก็มีหมดอ่ะมี quest นี่คือ quest ที่ทำค้างไว้เป็น quest เป็นซี่ก็ย้าย world ไป quest นี้ก็ยังอยู่นะคะ quest ไหนทำเสร็จแล้วเช่น quest ไปเอาท่าว่าอย่างนี้ทำไปแล้วก็จะไม่สามารถทำซ้ำได้อีกนะคะเนื่องจากทำไปแล้วนะ สัตว์เลี้ยงที่แยกออกมาสัตว์เลี้ยงอ่ายังจำไอ้ นี้ได้ไหมคะน้องจิ้งเหลนไฟของดันได้ไหมคะ ก็ยังคงอยู่ไม่ไปไหนนะคะ เบ็ดตกปลาที่ขุดแร่ สมมติคือถ้าเราไปเช่าไว้อะมันก็ยังคงอยู่ไม่หายไปไหนนะ สถานะการมั่น เนี่ยเนี่ยแอบสงสัยนิดนึงธรรมดาสถานะการมั่นหรือแต่งงานมันน่าจะหายไปไม่ใช่เหรอเพราะเราต้องไปหย่าก่อนอะทำไมมันยังอยู่อะ เออใครใคร ใครรู้คำตอบก็โพสต์บอกในเพจด้วยแล้วกันเนาะอ่าต่อไปคะแนนมินิเกมหายไปทั้งหมดนะคะคะแนนมินิเกมไอ้พวกคะแนนที่มันขึ้นอ่ะไปเดี๋ยวพาไปดู เดินดุยๆเข้าไป <coughs> อ่ะ คะแนนมินิเกมตรงนี้เห็นไหมเนี่ยคะแนนขึ้นอยู่เนี่ยชนะเท่าไหร่แพ้เท่าไหร่สกอร์สูงสุดเท่าไหร่ก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะแล้วก็ของขวัญที่รับใน inbox คือตรงนี้ จะหายไปหมดเลยนะก็เพราะฉะนั้นก่อนกดย้ายก็คิดกันให้ดีๆแล้วกันกดรับสิ่งคงสิ่งของอะไรให้เรียบร้อยให้หมดก่อนนะ อันนี้ดันไม่ได้เข้ามาหลายวันเหมือนกันไม่ได้กดรับนานของก็จะเยอะหน่อย รับรับรับอ่ะอ่านต่อ เงื่อนไขในการย้าย world ถ้าคุณมีบริษัทจะต้องทำการลาออกจากบริษัทโดยผู้เล่นสามารถกดลาออกได้อ่าดังนี้นะคะเข้าไปในบริษัทนะแล้วก็กดชื่อตัวเองอยู่ตรงไหนก็กดตรงนั้นเลยนะคะลาออกไปเลยแต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัท ต้องยกเลิกจดทะเบียนยกเลิกก่อนนะคะคือยกเลิกเป็นเจ้าของบริษัทนั้นเลยอ่ะนะเท่ากับว่าเงินที่สร้างบริษัทไปไอประมาณสามร้อยโกหรือสิ่งของทุกอย่างในบริษัทจะหายไปทั้งหมด นะเน้นนะทั้งหมดนะคะ ถ้าคุณแต่งงานแล้วคุณก็ต้องหย่าก่อน คิดดีๆนะ เพราะค่าแต่งงานไม่ใช่ถูกๆนะ และค่าการหย่าร้างก็อีกตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โกนะคะ คิดให้ดีๆก่อนนะคะ นี่มีบอกด้วยว่าก่อนหย่า อย่าลืมเก็บของในเรือนหอด้วย ไม่เช่นนั้นของในเรือนหอจะหายทั้งหมด ถ้าเรือนของในเรือนหอดันหายนี่ดันจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมาก ป่าอเมซอนจะหายไปเลยนะคะ แพงมากนะคะ ของพวกนี้นะ จะหายไปทั้งหมดนะคะ ถ้าเราไม่ไอ้นี่ก่อนนะ เมื่อผู้เล่นทำตามเงื่อนไขทั้งสองข้อแล้ว ต่อไปทำยังไง ให้เดินทางไปคุยกับ เอ็น พี ซี Mickey ใน City Hall Lobby และกดหัวข้อย้าย World ตรงนี้ และก็เลือก World ที่จะย้ายได้เลยจ้า เลือกไปเลยนะอยู่ World ไหน เสร็จปุ๊บ สามารถย้ายฟรีในครั้งแรกและครั้งถัดไปจะเสียค่าบริการ สามร้อย โก การย้าย World มีความเสี่ยงทำให้ข้อมูลของตัวละครท่านสูญหายได้ คุณต้องการย้าย World แมวน้อยคือต้องการย้าย World แมวน้อยใช่หรือไม่อะไรก็ว่าไป เมื่อย้ายเสร็จแล้วก็ให้ออกนะคะ ออกเกมแล้วเข้ามาอีกครั้งก็จะย้าย World เมื่อเข้าเกมก็สังเกตมุมบนขวาก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ อ่านี่มีทิศบงทิศบอกตลอดนะ ก็เอาเป็นว่าหลายๆคนดูมาถึงตอนนี้ก็เอาเป็นว่าเอาคร่าวๆแล้วกันว่าการย้าย world เนี่ยครั้งแรกฟรีครั้งต่อไปเสียเงินสามร้อยโก ของอะไรก็ตามที่เป็นของเราจะยังคงอยู่กับเราอะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับเราเช่นเพื่อนตรงนี้ ลบออกให้หมด เราไม่สามารถย้ายเพื่อนไปด้วยได้ลบเพื่อนออกให้หมดนะคะ แล้วก็ของใน inbox กดรับซะให้หมดอย่ายงอย่าทุยอย่าลงอย่าล้างออกจากบริษัททำทุกอย่างให้เรียบร้อยถ้าพร้อมย้ายแล้วก็ไปหามิกกี้ได้เลยนะหลายๆคนก็อุ้ยตายและถามมาหลายคนมากหลายๆคนถามซึ่งดันบอกไปจนแบบ คือภาษาหยาบคายว่าหีจะแฉะพูดเลยพูดอย่างนี้เลยนะคือแบบ พี่เอ็มจะย้ายไป world ไหนคะคือตอบไปหลายรอบแล้วลูกตอบจนแบบเหนียงพี่ยานถึงพื้นแล้วว่าพี่ไม่ย้ายพี่จะสอนย้ายเฉยๆและที่ไอตัวที่พี่จะย้ายให้ดูเป็นอีกตัวหนึ่งของพี่ที่อยู่ world อื่นพี่จะย้ายมา world หมีใหญ่พี่ยังอยู่ world หมีใหญ่เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนนะไม่ใช่ว่ารัก world หมีใหญ่อะไรหรอกขี้เกียจย้ายคือในความคิดส่วนตัวนะคือการย้าย world อะเหมือนแบบ คือทุกอย่างในเกมมันเหมือนกันหมดใช่ปะมันต่างมันต่างแค่ว่าเราอยู่ world ไหนและต่างอีกเรื่องนึงก็คือประชากรในเกมเออมันต่างกันเช่นว่าดันอยู่ world หมีใหญ่ดันไม่ได้อยู่ world อื่นหลายๆคนอยากเจอดันก็ต้องมาหาดันที่ world หมีใหญ่เท่านั้นเอออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่ได้บังคับให้ใครมาย้ายแบบอุ๊ยตายละ มาหามาหาดันนั้นดันแบบอุ๊ยตายละอยากเจอทุกคนในเกมมากเลยเนี่ยเอาสาม world มารวม world หมีใหญ่ world เดียวเพื่อมาเจอดันไม่ต้องขนาดนั้นคืออยู่ที่ไหนก็อยู่ไปไม่ไม่ต้องย้ายหรอกบางแบบเออมันย้ายมันย้ายมันแพงเนาะการลงทุนความเสี่ยงคิดนิดนึงนะบางคนมีเพื่อนอยู่แบบ world หมีใหญ่เอ้ยมีเพื่อนอยู่ world แมวบ้างอายกตัวอย่างอื่นมีเพื่อนอยู่ world แมวอะไรอย่างเงี้ยเออพอมีเพื่อนอยู่ world แมวปุ๊บก็แบบ กระสานสั้นเซนมาก อยากจะมาเล่นกิจกรรม ที่เซิร์ฟนี้ก็อุ๊ยแล้วมีเพื่อนอยู่อยากอยากมาเล่นกับดันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบไม่เป็นไรอยู่กับเพื่อนไปนั่นแหละ มันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ มาดูคลิปที่คนเขาเล่นเล่นกันก็ได้ ไม่ต้องย้ายไปหมดหรอกนะ อ่ามาต่อไปนะคะ อ่า ตอนแรกเกมและเซิร์ฟเข้าไม่ได้นะ อ่านี่ตอนนี้ จี เอ็ม ประกาศไปแล้วนะคะ อ่าไหนว่า นี่นี่ประกาศน้องๆที่เล่นเกมจากหน้าเว็บตอนนี้สามารถเข้าเกมได้แล้วที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ อ่ากดคลิกเข้าไปเลยค่ะ พิมพ์รหัสแป๊บหนึ่งไม่ได้เข้าอันนี้นานมากอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ มีเมลหลายเมลจัด แป๊บนึงนะพิมพ์รหัสก่อน <coughs> ใส่ password ไว้ ไม่ว่าคุณจะเล่นใน Facebook หรือจะเล่นในหน้าเว็บแบบนี้ก็ตามนะคะ คุณย้าย world เหมือนกันหมดคือมาที่ City Hall Lobby นะ มาคุยกับ เอ็น พี ซี Mickey นะคะ ไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้ อ้าวเสียงตีกันอ่ะกดปิดเสียงนี้ไปก่อน แหลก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  อ่าวิธีการสังเกตว่าตัวเองอยู่ world ไหนนะ นี่พอโหลดเกมมาเห็นไหม ดูด้านข้างเห็นไหม World Panda นี่เขียนอยู่นี่คือเราอยู่ เราอยู่ Panda นะ เราอยู่เซิร์ฟ Panda อ่ะกด play เลยค่ะ อ่ะตัวนั้น นานนานไม่ได้เข้ามานานแล้ว ซึ่งตัวนี้นะ ไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว เพราะไม่ได้เข้าเล่นเลย ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น ไม่มีการเกี่ยวข้องกับญาติโกโหติกาอะไรที่ไหน สร้างมงสร้างใหม่มานะจ๊ะ ไปเลย มาที่นี่อย่าลืมนะจ๊ะ City Hall นะจ๊ะ จริงๆมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากหรอกนะ มันไม่ใช่แบบของใหม่เข้ามาหรือเป็นกิจกรรมอะไรเงี้ย แค่แบบเป็นระบบย้ายโวเพิ่มเข้ามาใหม่แค่นั้นน่ะ เห็นไหมเนี่ย มา City Hall Lobby Channel หนึ่งใช่ไหม อันนี้ก็อยู่ City Hall Lobby Channel อันนี้ Channel สองเจริญชัย เออ แต่มันอยู่คนละเซิร์ฟอะมันไม่เจอกันอยู่แล้วอะอ่ะไปอ่ะไป Channel หนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่รู้ใจ ดันมีตัวละครทั้งหมดสามตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ทุกตัวจะอยู่ในเซิร์ฟหมีใหญ่ทั้งหมดนะคะ เน้นนะคะ เซิร์ฟหมีใหญ่ทั้งหมด อ่ะเห็นไหม City Hall Lobby หนึ่งนะ เซิร์ฟ อันนี้เซิร์ฟ อ่า เซิร์ฟหมี อันนี้เซิร์ฟแพนด้าไม่มี อ่ะกดคุยกับมิกกี้ ย้าย world นี่เลย อันนี้เห็นไหมเขาจะอธิบายไว้หมดเลย อ่ะรอสักครู่ ย้ายไปไหน ก่อนคลิกคลิกดีๆนะ ไม่ใช่แบบเผลอคลิกไปแมวน้อยโหน้ำตาไหลเลย ไปหมีใหญ่ค่ะ yes อ่ะ ระบบได้ย้ายคุณไปสู่ world หมีใหญ่แล้วกรุณาเข้าเกมใหม่อีกครั้ง ก็กด refresh ไปรอบหนึ่งแล้วกัน อ้าวเจริญชัย ต้องพิมพ์รหัสใหม่เหรอ อ่านี่ไงได้แล้ว รอโหลดและโผล่มาตัวนี้นะฮะ เห็นไหม จาก World Panda กลายเป็น World Bear แล้วค่ะ อย่างเรียบร้อย มาดู ดุยดุยดุยเข้าไปนะฮะ เต้นเต้นเจอตัวดันแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ้าวไอตัวนี้เพิ่งเดินมา อะไรบ้านี่เดินมาถึงแล้วนี่เพิ่งเดินมา อะไรบ้า นะ ก็เป็นเรื่องนี้แหละนะอะไรนะตรงนี้ก็มาแล้วกดโหวตให้ตัวเองสักนิดนึงอวยตัวเองหน่อยนะฮะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ย้าย world ง่ายๆใช่ไหมคะ ย้ายครั้งต่อไปเสียสามร้อยโกนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆ ก็ไม่มีอะไรกับตัวนี้แล้วกดปิดไปเลยค่ะ เล่นในเฟซก็จะค้างหน่อยนะคะ แป๊บๆ เดี๋ยวนี้ก็จะหายไปนะ อย่าไปสนใจ เสียงมา นะ ระบบย้าย world ก็ประมาณนี้นะคะ ใครมีอะไรสงสัยก็โพสต์ถามในเพจละกัน นะ ถามว่าถามใน YouTube ได้ไหมก็ได้แหละ แต่บางคำถามดันดัน ตอบไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาตอบไม่ได้ คือมันมันตอบได้แต่ใน YouTube มันขึ้นเหมือนแบบว่าไม่ได้ให้คลิกตอบอะไรแล้วมาถามในเพจดีกว่าถามในเพจอะชัวร์สุดแล้ว อ่ะ ใครมีอะไรสงสัยยกมือขึ้น ไม่มีนะ ก็อย่าลืมว่ามาอ่าน แนะนำคืออ่านอะทุกคนต้องอ่าน เน้นคำว่าอ่าน อ่านกันนิดนึง อย่าอ่าน อย่าอ่านหนังสือวันละสองสามตัว อ่านหนังสือวันละเป็นหน้าหน้ามากนะ มีระบบย้าย world อะไรเงี้ย ก็มาอ่านนิดนึงว่าให้ทำอะไร ย้ายวันไหน อะไรอย่างเงี้ย เออ อ่านนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องการย้าย world มีบอก อ่ะ อย่าง อย่างที่ จี เอ็ม บอก และดันบอก คือมันมีความเสี่ยง ถามว่าเสี่ยงคือแบบ คุณจะย้ายเล่นก็ได้อ่ะ คุณตัวคนเดียวไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ย คุณจะย้ายเล่น คุณจะยอมย้ายสองสามครั้งอะไรเงี้ย คุณจะย้ายกี่ครั้งก็ได้ คุณจะย้ายสองสี่หกเจ็ดแปดอะไรก็ครั้งก็ได้ แต่คุณต้องเสียครั้งละสามร้อยอะไรเงี้ย แต่ครั้งแรกฟรีไง เออ อะไรเงี้ย อยากย้ายอีก เอ้า คุณรวย เอาสิ คุณมีสามร้อย คุณอยากย้าย คุณย้ายเลย ไม่มี ไม่มีใครห้ามหรอกนะ คุณจะย้ายไปไหนก็ย้ายได้ นะ แต่ก็ ดันอยู่เซิร์ฟนี้ใหญ่นะคะ เอาเป็นว่าใคร อยากแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มาเล่นกิจกรรมด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเออก็ย้ายมาได้นะเซิร์ฟนี้ใหญ่ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็เซิร์ฟอื่นๆเหมือนกันเซิร์ฟอื่นก็ยินดีต้อนรับคุณเหมือนกันนะถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะคะเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟแน่นอนก็ สังคมในเซิร์ฟก็จะต่างกันออกไปเนาะมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีปะปนกันอะไรอย่างนี้นะ อ่ะเป็นว่าพยายามสร้างให้สังคม City U ของเรามันน่าอยู่มากขึ้นละกันนะคะก็ระบบย้ายเบอร์ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะแต่อย่าเพิ่งกดปิดคลิปนี้นะคะใครดูคลิปไม่จบหรือคอคลิปไปคลิปมานี่จะจ่ายบ้านไฟไหม้เลยนะคะ มาสู่ช่วงฝากเพจค่ะแน่นอนค่ะนี่ค่ะ City U by M Madness นะคะกดเข้าไปเลย นี่นะคะขอบคุณสำหรับ สองพันสามร้อยหก ไลค์นะคะเยอะมากถือว่าเป็นไลค์ที่เยอะมากๆนะคะสักวันหนึ่งถึง สองแสน หรือเปล่าอุ้ยตายแล้วเวอร์เกินไปนะ ก็เอาเป็นว่าฝากแชร์เพจฝากแชร์คลิปด้วยละกันนะเพราะว่ามีหลายๆคนยังไม่ค่อยรู้จักเพจของดันนะคะไม่รู้ว่าสอนลงสอนเล่นอะไรนะสำหรับคนที่เข้าเพจเป็นครั้งแรกหรือเข้าหลายครั้งแล้วยังไม่รู้นะคะดันแนะนำตัวอีกรอบนึงคือ ดันไม่ได้ชื่อว่าดัน ดันชื่อเอ็ม ไม่ต้องถามเพศเป็นตุ๊ดจบนะบางคนแยกเสียงไม่ออกอายุสิบแปดปีไม่ต้องถามว่าอยู่ปหรืออยู่ม เข้ามหาลัยปีหนึ่งแล้วนะคะ ถือว่าโตพอสมควรนะแก่กะแก่เอ้ยน้ำตาไหลแก่แล้วอะนะ ตัวละครดันอยู่เซิร์ฟหมีใหญ่นี่มีรายละเอียดตรงนี้ดูนิดหนึ่งนะคะนี่ค่ะเซิร์ฟหมีใหญ่เซิร์ฟหมีใหญ่นะคะ เวลาดันมีเรื่องราวอะไรหรือมีไปถ่ายภาพอะไรมาได้ก็จะทำการโพสต์ทำการแชร์นะบอกไว้ทุกสิ่งอย่างนะคะ ปิดแม่งไปเลย นะอันนี้เข้าเพจอะไรก็ได้ อ่า เดี๋ยวไอ้นั่นมันหายไปไหนวะ อ้าวเพลงดับอ่ะเอาไม่เป็นไรฟังเสียงดันเปล่าๆก็ได้เนาะก็สำหรับคนที่หาคลิปอยู่ให้มาคลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะคะเนี่ยคลิกที่ลิงก์ตรงนี้จะมีอยู่กดคลิกเข้าไปเลย นี่คลิกเข้าไปก็จะส่งหน้าคนมาที่ YouTube นี้จะมีคลิปที่ดัน สอนทำทุกสิ่งอย่างคลิปกิจกรรมทุกสิ่งอย่างคลิปบ่นทุกสิ่งอย่างที่ดันเคยทำจะอยู่ในนี้ทั้งหมด นะอ่าคลิปล่าสุดคลิปที่สามสิบหกรวมคลิปนี้เป็นคลิปที่สามสิบเจ็ดนะ ก็ฝากฝากไปกดดูคลิปเก่าๆด้วยละกันยันคลิปแรกยันคลิปสุดท้ายถ้าใครดูคลิปตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปสุดท้ายมาเลยเนี่ยจะไม่ต้องถามคำแทบจะไม่ต้องถามคำถามอะไรในเกมเลยอะคือแบบรู้แทบทุกเรื่องเลยยกเว้นบางเรื่องที่ไม่ได้พูดจริงๆหรือลืมจริงๆเนี้ยเออเนี่ยเวลามีคนมาโพสต์ถามคำถามหรืออะไรมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม ดันก็ต้องกดดู เนี่ยพี่คะเวอร์แต่ละเวอร์คือเวอร์อะไรเหรอคะเออเนี่ยถามเนี้ยดันก็ต้องกดเข้าไปใช่ไหม อ่ะอย่างคลิปนี้เป็นคลิปสอนแต่งงานนะคะคลิปที่สิบหกสอนแต่งงานดันก็ต้องมาตอบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหมก็จะมีเสียงบอกปิดไปก่อน ก็ต้องตอบน้องเข้าไปนะคะมีสามเวิลด์ค่ะ เอาแพนด้าขึ้นก่อนเหรอตามหลัก แพนด้าหมีใหญ่มีน้อย ไม่ลืมเว้นเดี๋ยวไม่สวยงาม หัวใจหนึ่งอันพอเป็นพิธีกดโอเค นะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็โพสต์โพสต์ถามในเพจ โพสต์ได้ก็มาโพสต์ตรงนี้เลยนะ มีอะไรก็มาพิมพ์โพสต์ พี่คะ ทำยังไงถึง อะไรก็ว่าไปคะเอออะไรอย่างเงี้ย หรือจะทักมาในช่องแชทตรงนี้ก็ได้นี่ช่องแชทตรงนี้นะทักมาได้ตอบทุกคนนะ อันนี้คือน้องๆ อ่า คนนู้นที่เขามาพงมาโพสต์นะ เดี๋ยว อ่านี่ให้น้องเขารอดูคลิปนะคะ ก็นะเอาเป็นว่าประมาณนี้แหละ นะ บางครั้งก็จะมีอะไรแปลกๆ เช่นเนี่ย ว่างๆ อยากวาดรูปก็วาด เออ <laughs> ก็เอาลงไปนะ ก็นี่เป็นกิจกรรมรูปกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย มีคงมีคลิปใหม่ก็จะโพสต์ มีปัญหาอะไรสงสัยก็มาโพสต์แปะได้ ดันอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ เน้นว่าดันอ่านทุกคอมเมนต์ แต่ไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ เพราะบางคอมเมนต์แบบ อ่า เคยตอบไปหลายรอบแล้ว เคยบอกแล้ว แล้วก็หลายๆอย่างที่ถามว่าดันอยู่เซิร์ฟอะไร หรือว่า คำถามที่สมัยก่อนที่ที่หนึ่งก็นางเงือกได้มาจากไหน อันนี้คือคำถามที่ฮิตมาก นางเงือกได้มาจากไหน สมัยนี้ สมัยนี้ฮิตหน่อยก็ ดันอยู่เซิร์ฟอะไร เออเนี่ย สมัยเนี้ย <laughs> เริ่มฮิตแล้ว เริ่มฮิตแล้ว เดี๋ยวดูสมัยใหม่จะมีอะไรนะ ก็มาโพสต์ถามได้ อะไรบางบางคำถามมันมันมีอยู่ในคลิปแล้ว มีเคยโพสต์ไปแล้วก็กดเข้าไปหาใน Google มั่งก็ได้ เออ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็คำแนะนำเวลาดูคลิปให้ดูไปเรื่อยๆ อย่ากดเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วตั้งใจดูไม่ใช่เปิดฟังแต่เสียง เพราะบางครั้งจะไม่เห็นภาพด้วยนะ คนทำคลิปเขาก็ตั้งใจทำให้ เพราะฉะนั้นคนดูก็ พยายามดูนิดนึง เวลามีกิจกรรมอะไรก็จะมาโพสต์บอกนะ แต่อย่างที่บอกไปว่าเออคือมันใกล้ช่วงสิงหาแล้วไงมหาลัยใกล้เปิดก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเกม อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่ นะ แล้วก็ เคยบอกไว้ว่าจะทำคลิปตอนครบ หนึ่งพัน ไลค์ แต่ตอนนี้มัน สองพันสามร้อย ไลค์แล้วก็กำลังคิดว่าคลิปเนี่ยอาจจะทำในช่วงเดือนสิงหาไปปลายเดือน เพราะว่าช่วงสิงหาไปปลายเดือนเนี่ยเป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะคะ ก็ไปเดากันละกันว่าเป็นวันอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากเพจฝากกดไลค์ฝากอะไรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากเลยก็ อย่าลืมนะ การย้าย world มีความเสี่ยงนะคะ ใครจะย้ายก็คิดดูให้ดีๆก่อนละกัน คืนนี้ก็เดี๋ยวไปนอนดูการ์ตูนแล้วล่ะ บ๊ายบายค่ะ